โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีคนถามเข้ามาว่าทำไมพี่ไม่ทำดาบ critical ดูดเลือดนะครับ มันไม่ดีกว่าหรอ อ่า ส่วนตัวคิดว่าสายฟรีของ อ่า สายฟรีก็ดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย แต่ อ่า ใครที่มี นี่นะครับ ชาแมนนะครับ ใครที่มีตัวนี้นะครับ ชาแมน ก็แนะนำให้เล่นสายนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ เขามากวนกันเหลือเกิน อ่ะ นี่นะครับ ดูดเลือด critical นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ผมมีไอ้นี่ด้วยนะครับ มันเลยฟันไวเนาะ นี่นะครับ slash quick นะครับ อ่ะ อ่า ร้อยสิบหกล้านนะครับ อ่า สิบหกล้านเจ็ดแสนนะครับ ตีว่า สิบหกล้านแล้วกัน ดูดเลือดอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองแสนห้าพัน นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ แต่ดูดเลือดช่างมันแล้วกัน เออ ปล่อยมัน นี่นะครับ ดูความไวในการตีนะครับ อ่ะ damage แรง ดูดแรง ถูกต้องไหม ต่อไปนะครับ เป็นสายตีไวเนาะ อ่ะ เห็น เห็นความไวที่แตกต่างกันไหมครับ เดี๋ยว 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 อ่ะ เห็นความไวที่แตกต่างกันไหมครับ อ่า เมื่อกี้ใส่ปีกใช่ไหม เป็นของ critical นะครับ ดูดอยู่ สองแสน กว่านะครับ ตอนนี้มันสายตีไวนะครับ เมื่อกี้ damage สิบ สิบหกล้านนะครับ เหลือ สิบห้า ล้านนะครับ อ่ะ แล้วมาดูดูดเลือดกันนะครับ ดูดเลือดทีละ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะ เจ็ดสองสิบสี่เหรอ อ๋อ ดาบมันมีดูดเลือดนะครับ อ่า แต่คุณดูความไวในการตีนะครับ แล้วความไวในการดูดเลือดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือสายตีไวนะครับ เพราะว่าสายตีไวเขามี เอ่อ ชาแมนนะครับ เขาเลยดูดเลือดแรงเนาะ ใครที่ไม่มีก็ลองดูนะครับ สายฟรีผมก็แนะนำอยู่ตลอดนะครับว่าเป็นสาย critical ดูดเลือดนะครับ ส่วนสายตีไวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันตีค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็บวกกับ ฮีโร่ดูดเลือดนะครับ ชาแมนเนาะ จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่เห็นไหม ผมดูดเลือด สามหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะ สามหมื่นเก้าพัน อ่ะ เห็นไหม เห็น เห็นจำนวนดูดเลือดที่มันขึ้นไหมครับ มันค่อยๆขึ้นใช่ไหม อ่า แต่ถ้าเป็นสายตีไว อ่ะ ทีนี้รู้หรือยังทำไมผมถึงเล่นสายตีไวนะครับ ใครที่มีชาแมนนะครับ หรือตัวละครดูดเลือดนะครับ แนะนำเป็นสายตีไวนะ มันจะดูดเลือดขึ้นไวกว่านะครับ damage น้อยกว่า เอาประมาณว่าสายดูดเลือด critical ดูดเลือดนะครับ ตีหนึ่งทีเนาะ แต่สายตีไวตีไปแล้วสองทีอย่างเงี้ย อ่า ลอง ลอง ลองตีดูครับ ตีหนึ่งทีนะ damage เท่าไหร่ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นสายตีไวแล้วตีสองทีครับ บวก damage ไปครับ คุณลองดูว่าอันไหนเยอะกว่าครับ แต่ผมไม่ค่อยสนเรื่อง damage เท่าไหร่ครับ <coughs> ผมสนตอนที่ว่ามันดูดเลือดเร็วแค่ไหนครับ ยิ่งดูดเลือดไวคุณก็มีสิทธิ์รอดสูงครับ อ่า เพราะฉะนั้นดาบแต่ละเล่มผมก็เลยใส่เป็น Attack Speed Key นะครับ ซึ่งดูดเลือดค่อยไปหาเอาในออฟที่สามก็ได้นะครับ หรือไม่ออฟที่สามใส่เป็นคีย์ damage ก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งมันจะขี้แรงกว่าชาวบ้านเขานะครับ แบบนี้เนาะ เห็นไหม แล้วยิ่งมอนอยู่เป็นกลุ่มนะ โอ้โห อ่า เว็บสูงๆมอนมันตีแรงครับ มันตีทีเดียวคือเลือดเราหายไปครึ่งหลอดเงี้ย สมมติว่าคุณดูดเลือดแรงคุณดูดมา อ่า อีกหนึ่งในสี่เนาะ อ่ะ ตีหนึ่งทีดูดมาหนึ่งในสี่เงี้ย มอนตีอีกทีหนึ่ง คุณเลือดหายเหลือหนึ่งเงี้ย แต่ถ้าคุณดูดไวอ่ะ คุณจะดูดแบบ เหมือนเล่น อาร์ วี แล้วยืนอยู่ในบ่อ มันจะขึ้นแบบปืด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 เลยอ่ะ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่ะ น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับ อ่า นี่เซตฟาร์มผมนะครับ ผมก็จะใช้ฟาร์มแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่สร้อยดูดเลือดนี่ครับ เดี๋ยวรอได้ออฟที่สามเป็นดูดเลือด ผมก็จะถอดสร้อยแล้วก็ใส่สมุดนะครับ เขาไม่ยืนอะไรกันทำตรงนี้เนี่ย โอเค เอาประดับไปคืนก่อนนะ <laughs> ยืมประดับมา จำไม่ได้แล้วใส่ตัวไหน อ่ะ ดิวแมน น่าจะดิวแมนนะ โอเค ถอดประดับมาก็เอาไปคืนด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะไปฟาร์มต่อละ <laughs> อ่ะ น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ